สวัสดีค่ะวันนี้มาอ่านมังงะเรื่องอะไรหิวข้าวเลย สวัสดีค่ะวันนี้มาอ่านมังงะเรื่องกระต่ายน้อยของประธานหมาป่าเพชรจะมาสบายสบาย ไปอ่านกันเลย ตอนที่เท่าไหร่นะตอนที่7เอ้ยพอดีเมื่อกี้กินข้าวไปแต่หิวข้าวน้องพ่อขอเข้ามาเดี๋ยวขอเปิดประตู ไปเลย
มันหาเพื่อนยากขนาดไหน
ล็อกประตูด้วย
เดี๋ยววันเนี้ยผมจะพิสูจน์ให้ดู
ไม่ได้หรอกนะคะคุณผู้ชายฉันนั่งไม่ได้ค่ะ
ก็หาเพื่อนได้
บอกให้นั่งก็นั่งสิ
เพชรเต็มตัวเลย โอเคครับผม
ดื่มเลยดื่ม ดื่มเข้าดื่มเข้าไปเลย
กลุ่มนะ
ดื่มเลยดื่มเข้าไปเลย
เท่าไหร่เกาะสองอะไรเงี้ย
เธอดื่ม
ไม่มี
นางเอกตายแน่เลยตัว
3รอบ4รอบ5รอบ6รอบ
ไม่ดื่มอย่าดื่มนะนางเอก
กิจกรรม
อะไรนะ ให้ฉันดื่มแต่ว่าข้างในนั้นมันมียา คือว่าฉันไม่ชอบดื่มกาแฟค่ะ
creator ของเกม Free Fire น่าจะมีไม่ถึง100 คน
ไม่ชอบหรือว่าไม่กล้า
ประมาณ100 คน
อย่าบอกนะว่าเข
ต้องล่าหัวโคตรเก่ง
าจะรู้ว่าในกาแฟมียาอยู่
เกม Free Fire เท่านั้นนะครับที่เป็น creator นะ
ไอ้ คุณอยู่ที่นี่เองเหรอ
creator ของเกม Free Fire
เธอสะกดรอยตามฉัน พระเอกรู้สึกรำคาญ
creator คืออะไรจูน
หลอน
creator อะ
ใช่ไหมผู้
creator คืออะไร
นางผู้อะ
creator คืออะไร
ไม่รู้ไม่เคยไม่รู้จัก
ในเกม Free Fire อะ
เจ้าคนไม่ได้ถนัดเกม Free Fire ไปถามเฮียตันไป
มีเพื่อนในทีมพูด
หลอนใช่ไหมนางผู้หญิงชั่ว มายั่วแฟนฉันน่ะ ฮะไม่ใช่ฉันนะ
ชาววีไฟทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมหลังจากที่
ถ้าไม่ใช่แล้ว
เราก็กลับอยู่ในเกมของ
ไออี้จะหลอนมานั่ง
ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ
ถ้าไม่ใช่แล้วไออี้จะหลอนมานั่งเสนอหน้าอยู่ตรงนี้ทำไมแถมยัง หลอนมาดื่มกาแฟด้วย
ซึ่งมันจะพิเศษยังไงนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
บอกแล้วไงว่าบอกแล้วไงค่ะว่า
ซึ่งมันจะใช้ได้
บอกแล้วไงค่ะว่าคุณ บอกแล้วไงคะว่าฉันไม่ใช่คุณนายเฉินค่ะคุณช่วยรีบอธิบายให้เธอเข้าใจหน่อยเถอะค่ะ
ผมว่าจะให้ของอะไรเพิ่มมาบ้าง
นางเอกรู้ไหม ทำไมพระเอกไม่ชอบไอ้ผู้หญิงผมเหลืองน่ะเฮ้ย
โคตรมันนะครับผมบอกเลย
ยังมีอะไรที่ต้องอธิบายอีกแกนั่นแหละที่ต้อง I R E
ทำอะไรได้บ้าง
อ่อย นะแกนั่นแหละที่มาอ่อยอาอี้ของฉัน ทำผู้ชายอะไรวะชื่ออาอี้ คุณลูกค้าครับ เธอเป็นพนักงานของผมบังเอิญไปนั่งตรงนั้นแค่ ครู่เดียว ส่วนกาแฟของผู้ชายท่านนั้นเป็นคนสั่งเอง หากคุณยังไม่หยุดสร้างความวุ่นวาย ผมจะแจ้งความทันที แกเป็นใครทำไมถึงกล้าพูดแบบนี้กับฉัน
ทุกคนมานี่ผมเราตายเสร็จก็
ไอ้
ระเบิดกับระเบิดโอเคตอนนี้ผมจะติ๊ก
ก็แค่นอนด้วยกันครั้งเดียว คิดว่าตัวเองมีตัวตนแล้วหรือไง ไป อย่าให้ฉันเห็นหน้าเธออีก
รอบที่7แล้ว
กาแฟร้อนนะ ฮะ
สร้างมาเลยแต่เขา
จบแล้วนะไปเดินจนจบจ้ะ
ได้เงินเท่าไหร่ใช่ไหมทุกคน
กี่นาทีแล้วนะ3 นาทีแล้วก็น่าจะจบแล้วแหละ คลิปนี้ขอจบเพียงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพจผู้แปลลิ้นมังงะสบายๆไป บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพจผู้แปลลิ้นมังงะสบายๆตอนที่7เรื่องกระต่ายน้อยของประธานหมาป่าบ๊ายบายเจอกันค่ะ จุ๊บ
5,000